ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนี้ เป็นเดือนที่ต้องระวัง เลขบ้านเลขรถให้โชคใหญ่ และเจรจาพาสำเร็จเดินทางออนไลน์ปังมาก สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับ มาวางแผนชีวิตในเดือนกันยายนครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนอย่างไรดีนะครับ ทั้งผู้ที่เป็น FC อาจารย์เกตเทวา และผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็สวัสดี ฝากเนื้อฝากตัวทุกๆท่านได้เลยนะครับ อาจารย์เกตเทวาอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ เห็นลายนามดาวย้ายซ้ายมือแล้วใช่ไหมครับ ดาวพุธดาวอังคารดาวเกตดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเนี่ย6 ครั้งครับ มีการย้าย 6 ครั้งในเดือนนี้ เรียกว่าส่งผลอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่อาจารย์สแกนแล้วส่งผลดีครับ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎมาฟังเยอะๆแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยและคอมเมนต์มาบอกได้เลย ฟังแล้วเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 5 เรื่องนี้แบบละเอียดไปวางแผนชีวิตก่อนได้เลย เรียกว่าฟังก่อน รู้ก่อนแล้วแล้วลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อน มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนครับและที่สำคัญครับ ตอนนี้เริ่มกันเลยนะครับ ที่เรื่องสำคัญครับเงินเงินทองทองครับแหมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะครับ ในเรื่องการเงินการทองครับ จะหาเงินหาทองได้อย่างต่อเนื่องคล่องแคล่วนะครับ และที่สำคัญที่เด็ดเลยก็คือตั้งแต่วันที่ 25 สิงหานะครับ ถึงวันที่ 11 กันยายนครับ ดาวพุธครับ โคจรอยู่ในเรือนการเงิน ดีอย่างไรรู้ไหมครับ เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธนี่ไงก็แปลว่าเป็นจังหวะที่ต้องเจรจาติดต่อสื่อสารเดินทางพบปะโซเชียลออนไลน์ไลฟ์สดไปเลย คนกลางนายหน้าที่ปรึกษา consult โดดเด่นครับจะทำให้เรามีเงินนั่นเอง และนอกจากนั้นครับไม่ได้ได้แค่ต่อเดียวนะครับ มีเกณฑ์จะได้ถึง2เด้งเฮง2ต่อโชค2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวได้อีกเพราะดาวพุธที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินมีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ตำแหน่งแรกคือ 1. ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหเป็นไงดีเลยใช่ไหมครับมาเองเนี่ย ตำแหน่งที่2ครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจมียศมีตำแหน่งก็มีเงินไงเห็นไหมแปลว่าจะมาแบบเบิ้ลเบิ้ล แปลว่าช่วงนี้ต้องพบปะเจรจาติดต่อเยอะๆได้เลยนะครับจะดีมากและจะมากที่สุดก็คือช่วง25 สิงหาถึง 11 กันยายนนี่ไงจะมาในช่วงเวลานี้โฟกัสเวลานี้เยอะๆพูดเยอะๆ present เยอะๆติดต่อเยอะๆทำเยอะๆรวยแน่นอนนะครับมีสิทธิ์รวยได้ต่อมาครับดาวการเงินตรงๆเลยคือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ดาวเกษตรเสร็จออกถึงพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาบอกก็เงินเข้าแน่นๆเงินเข้าจุกๆไงเห็นไหมตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 17 กันยายน 1 เดือนเต็มๆ ช่วงเวลานี้แหละก็เป็นเวลาทองของเรานะครับที่ดาวการเงินโดดเด่นและเป็นดาวอาทิตย์คืออะไรต้องแต่งกายแต่งตัวนะครับบุคลิกภาพ personality ให้ดูดี first impression ต้องมาเพราะดาวอาทิตย์ท่านเป๊ะนะครับท่านตรงไปตรงมาทำอะไรให้มันสว่าง brightness สดใสชัดเจนไม่ไปตุกติกคิดคดทรยศไม่ไปใต้โต๊ะไม่อะไรเทาๆจะดีมากนี่บอกเลยนะแล้วจะอยู่ถึงกลางเดือนครับหรือวันที่17 กันยาเนี่ย เห็นไหมก็อยากให้ทุกท่านรีบทำรีบลุยเลยแปลว่าครึ่งเดือนแรกของกันยายนท่านจะรวยมากนะครับถ้าท่านตั้งใจลงมือทำอย่างเต็มที่นะครับเห็นไหมแล้วถามว่าโอ้โหถ้าพูดอย่างนี้ทุกคนก็ต้องได้รวยได้1 ล้านได้100 ล้านเท่ากันหมดไม่ใช่ครับต่างกันที่ดาวตอนเกิดครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยทำภาพกราฟิกนี้ขึ้นมาทุกคนดูตามเลยนะครับ นะแปลว่าที่ทายเนี่ยเป็นดาวจรครับดาวจรบนท้องฟ้าแต่ถ้าตอนเกิดของท่านเนี่ยไปผูกดวงมาอยู่ลัคนากรกฎท่านก็ไปสังเกตเลข1ไทยนะครับ นะเลข1แล้วกันอะ ถ้าได้ตำแหน่งสีแดงเนี่ยโอ้โหเป็นเกษตราธิบดีนะครับเป็นมหาจักรเป็นอุดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เยอะไงนะได้เยอะกว่าคนทั่วไปแต่ว่าถ้าผูกดวงมาเป็นดาวอาทิตย์สีน้ำเงินก็เป็นกลางๆได้แบบปกติแต่ถ้าผูกดวงมาเป็นดาวอาทิตย์สีดำโซนสีดำเห็นไหมตกอริมรณะวินาศครับมันก็จะยากก็จะเหนื่อยก็ต้องมีขั้นตอนมี process มากยิ่งขึ้นเห็นไหมพยายามอธิบายให้เข้าใจว่ามันทำไมทายไปแล้วทำไมบางคนไม่เห็นดีเลยไม่ก็แสดงว่าดาวตอนเกิดคุณน่ะเป็นสีดำก็ได้นะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีทักษะอีกครับก็คือวันที่เกิดอีกอย่างผมเอารูปทักษะนี้มาคือคนเกิดวันจันทร์ครับ ชาวกรกฎแล้วเกิดวันจันทร์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่จะได้มามันก็ไม่ง่ายไงมันก็ต้องมีแก้ปัญหามี process ขั้นตอนมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเริ่มเข้าใจแล้วใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาบอกหน่อยนะครับว่าต่างกันที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นที่ทายเนี่ยเป็นภาพรวมแต่เอาเถอะอย่างน้อยก็ให้รู้ไว้ว่าดาวการเงินเรากำลังโดดเด่นกำลังดี ก็แปลว่าถ้าพื้นดวงไม่ดี ก็ทำก็จะได้มากขึ้นมาเดิมมากกว่าเดิมแต่ถ้าเดิมดีอยู่แล้วมันจะได้เป็นถล่มทลายเลยนะ และเสร็จแล้วการเงินเราช่วงวันที่17กันยายนใช่ไหมครับก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงเงินเราจะได้จากการพบปะเดินทางเจรจาติดต่อออนไลน์โซเชียลไงถึงได้บอกไงว่าเดินทางออนไลน์ปังมากเห็นไหมชัดเจนเลยไหม เพราะฉะนั้นก็ ไปทำตามนี้นะครับในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับต่อมาในเรื่องของโชคลาภครับโชคลาภคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันที่22สิงหาคมเลยนะเนี่ยมาแล้วครับมาทับตัวเราดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาอีกแล้วมีผลบุญเก่าครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคลาภก็มาเองโชคหล่นทับรับเต็มๆโชคก้อนใหญ่ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคซื้อกับผู้ชายก่อนเลยผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคให้ลาภได้นะครับเห็นไหมแล้วก็ทับตัวเราและดาวศุกร์จะเป็นดาวเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินด้วยไงเห็นไหมก็มาได้ทั้งเดือนเลยเพราะว่า ตั้งแต่22สิงหานะครับถึงวันที่16กันยายนก็ทับตัวเราได้ราชาโชคหลัง16กันยายนก็โคจรเข้าเรือนการเงินเราอีก อ้าวก็มีเกณฑ์ได้ตังค์จากบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมนี่คือเป็นโชคลาภของเรานะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ ก็ต้องขึ้นมาให้ดูอีกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสี่ยงโชคแล้วถูกเหมือนกันหมดนะ นี่ครับก็ต้องอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดของท่านลองดูสิถ้าผูกดวงมาเป็นโซนสีแดงโอ้โหเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีเป็นอุดอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์จะได้เยอะใช่ไหมสีแดงก็มีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่ถ้าเป็นผูกมาเป็นสีน้ำเงินก็กลางๆน่ารักน่ารักแต่ถ้าเป็นสีดำบางทีก็ไม่มีไม่ถูกก็ได้เพราะของเดิมเป็นอริมรณะวินาศอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะถูกนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีทักษะอีกครับเช่นถ้าเกิดวัน ลัคนาราศีกรกฎแล้วเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันที่เกิด6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59 เช้าวันจันทร์เลยนะครับ ก็ดาวศุกร์เป็นกาลกินีไงเห็นไหมโชคลาภเป็นกาลกินีก็มีสิทธิ์จะไม่ถูกก็ได้เห็นไหมนี่อธิบายให้มันละเอียดให้มันเห็นภาพใครเข้าเห็นภาพแล้วเข้าใจพิมพ์มาบอกหน่อยนะจะขอบคุณมากเพราะอาจารย์ตั้งใจทำกราฟิกให้ทุกท่านเห็นได้ชัดเจน นะแต่ภาพรวมผมถือว่ามาดีแหละแปลว่าถ้าชาวกรกฎเดือนกันยายนเนี่ยขยันตั้งใจมุ่งมั่นไปต่อได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนวินาศก็บ่ยั่นนะครับไม่ต้องไปกลัวโอ้โหแล้วเดี๋ยวเดือน ตุลาเดือนหน้ามาทับตัวเราอีกจะเฮงปังขนาดไหนเดี๋ยวมารอฟังคลิปดาวพฤหัสตามวันเกิดกันได้เลยอีกนะครับเห็นไหมแล้วนอกจากนั้นยังไม่จบอีกนะดาวเกตครับวันที่13กันยา โอ้โหโคจร เข้าเรือนลาภะเซนแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นมูแล้วรวย เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปจุดธูปเลขอะไรบางอย่างเล่นแล้วถูกก็ได้นี่คือดวงเราเลยนะแปลว่าโอ้โหกรกฎ ยินดีด้วยจริงๆนะการเงินกับโชคลาภนี่ดูคึกคักดูโดดเด่นเจรจาติดต่อสื่อสารเนี่ยอย่าลืมนะเพราะว่านอกจากวันที่11กันยายนแล้วที่ดาวพุธอยู่ในเรือนการเงินพอเขาย้ายออก11กันยาถึง28กันยาครับดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดอีกยิ่งใหญ่ไปอีกนะจะดังจะมีชื่อเสียงเจรจาติดต่อพบปะโอ้โหได้งานได้เงินอะไรกันเต็มที่เลยนะครับแปลว่าชาวกรกฎเป็นเดือนที่ต้องฝากในเรื่องของคิดพูดอ่านเขียนสื่อสารไลฟ์สดเจรจาต้องทำให้มากที่สุดเลยนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าถ้าหลังจากนี้นี่ดาวพุธไม่ได้มีกำลังไม่ได้โดดเด่นขนาดนี้แล้วนะครับเข้าเดือนตุลามันจะนิ่งแล้วเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะคือเดือนทองนาทีทองผ่องอำไพลุ่งโลโชติช่วงยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับ มาดูการงานการเรียนการเรียนดูแล้วไปต้องตั้งใจหน่อยนะเพราะดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนวินาศก็แปลว่าอ่านเป็น2เท่า3เท่าหน่อยเข้าหาครูบาอาจารย์ก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วนในเรื่องการงานก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามี2จังหวะจังหวะแรกในดาวการงาน ดาวอังคารครับยังอยู่ในตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่เนี่ยจะบู๊สู้ลุยแล้วมีมุมที่จะสำเร็จเนี่ยเยอะมากเยอะไปจนถึงวันที่ไหน12 กันยาครับ พอ แสดงว่าช่วงนี้ถึง2กันยาตั้งใจทำพบเนี่ยดาวการงานก็อยู่เรือนสหัสชัยเห็นไหมก็แปลว่าต้องไปพูดไปเจรจาไปติดต่ออยู่ดีต้องเดินทางไปเลยครับจะสำเร็จแต่หลังจาก12กันยายนไปแล้วดาวอังคารเป็นปะครับปุปุปะปะ อยู่ในเรือนพันธุแต่ก็อยู่บ้านดาวศุกร์คู่มิตรไง ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมในงานเราอะต้องเจรจาดียิ้มแย้มแจ่มใส entertain ปากหวานหน่อยนะครับหรือบางทีต้องมีพาลูกค้าไปเลี้ยงก็ได้นะเพราะอยู่ในบ้านดาวศุกร์ต้องกินต้องเที่ยวก่อนถึงจะได้งานหรือดาวการงานเป็นปะแปลว่างานเราต้องไปแก้ปัญหาก่อนถึงจะได้ดีอะไรแบบนี้นะครับ หรือทำเท่าเดิมได้ครึ่งเดียว ผลที่ได้อะผลสำลิดอะเพราะเป็นปุปุปะปะไงเพราะนั้นต้องทำเป็น2เท่านะครับหลังวันที่12กันยาแล้วดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนเรื่องความขยันด้วยเพราะนั้นต้องขยันต่อสู้ต่อลุยต่อนะครับอย่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจนี่จบเลยนะครับไม่มีอะไรดีไม่ได้อะไรเลยแล้วมันจะพาไปกันใหญ่นะครับ นะอันนี้อาจารย์ก็ต้อง ฝากไว้ด้วยนะ ดาวอังคาร อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตะและสุภาวะสำคัญจริงๆก็ เข้าเกณฑ์อยู่นะครับเข้าเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์เห็นไหมก็จะมีเกณฑ์ไปต่อได้เพราะนั้นการงานขอให้ตั้งใจลุยทำเจรจาติดต่อสื่อสารนี่แหละคงจะต้องมีบทบาทกับตรงนี้ด้วย นะหรือดาวเกตดาวเทพเทวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนเราอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าก่อนเข้าไปพบไปคุยไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการงานด้วยก็มีเกณฑ์จะสำเร็จได้อีกนะครับแหมก็ถือว่าดาวการงานยัง ไปต่อได้ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนักแต่ต้องขยันเป็น2เท่าหน่อยนะครับตรงนี้ถึงจะดีหรือไปทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษก็ได้นะครับตรงจุดนี้นะ แล้วก็ท่านนี้ก็มารีวิวผมสั้นๆบอกอาจารย์ดูแม่นมากค่ะดูแบบจัดเต็มทุกอย่างบอกแนวทางแก้ไขเสริมดวงแนะนำเพื่อนไปหลายคนเลยค่ะเพราะนั้นใครอยากได้แบบดูดวงแบบแม่นๆมีแนวทางแก้ไข เสริมดวงเนี่ยจองมาเลยนะครับสแกน QR code หรือแอดไลน์ @เกตเทวา65นะครับแล้วก็ทำตามที่ไลน์บอกหรือจองมาได้เลยเพราะอาจารย์ลาออกจากงานแล้ว full time ครับรับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของ ความรักและครอบครัวแต่เรื่องครอบครัวเนี่ย family นี่โดดเด่นเลยนะเพราะดาวศุกร์ครับได้ราชาโชคดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุไงพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินครอบครัวญาติพี่น้องเห็นไหมได้ราชาโชคแปลว่าโดดเด่นไปจนถึงวันที่16กันยาหรือบางทีนะ ที่บ้านพาเราไปกินพาเราไปเที่ยว entertain happy มีความสุขเลยนี่ก็ได้หรือเลขบ้านเลขรถออกได้ทั้งเดือน นะครับเก็งไว้ได้เลย เนี่ยและยิ่ง16กันยายนอีก ดาวบ้านรถที่ดินไปอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากบ้านรถที่ดินเช่นบางคนจะซื้อขายบ้านซื้อขายที่ดินซื้อขายรถเนี่ยได้แน่นอนหรือบางทีพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ให้เงินก้อนใหญ่มาตั้งหลักตั้งตัวทำมาหากินอะไรบางอย่างได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องครอบครัวความรักครอบครัวดูดีมากยินดีด้วยหรือใครจะปรารถนาจะได้รถใหม่ซื้อช่วงเวลานี้ก็จะได้รถใหม่ที่ถูกอกถูกใจขับแล้วดีไม่หลุด QC อะไรอย่างเงี้ย ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องความรักครับความรักเห็นไหมดาวเสาร์ครับเดินพักองศาระวังคนรักป่วยเจ็บคนรักไปทำงานคนรักอยู่ไกลจากเราอะไรอย่างนี้นะครับแต่ข่าวดีก็คือดาวเสาร์ไปเจอพระราหูคู่มิตรกันครับก็ไม่ได้เสียหายมากนะแปลว่าถ้ายังใช่คู่กันอยู่ก็จะผ่านก็จะไปต่อได้แต่ถ้าใครไม่ใช่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ในเรื่องความรักให้ประคับประคองดูแลกันด้วยนะอาจารย์ก็ฝากอย่างนี้นะแล้วมาถึงตรงนี้นะครับใครที่อยากเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์เกตเทวะอาจารย์เปิดแล้วนะครับและเริ่มมีคนมาเรียนแล้วด้วยใครที่สะดวกเดินทางมาหาอาจารย์ได้ ก็มานะครับก็ทักมาในไลน์หรือใครจะอยู่ไกลมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยากเรียนออนไลน์ก็ ทักมาได้เหมือนกันนะครับจะเรียนเพื่อดูดวงตัวเองหรือจะเรียนเพื่อ ดูคนอื่นสร้างเป็นสัมมาอาชีพเหมือนอาจารย์เกตเทวาที่ดูมา10 ปีผู้ติดตามมากกว่า 185,000 คนเนี่ย ได้หมดเลยนะอาจารย์อยู่ต่างประเทศก็ดูได้นะครับเพราะนั้นเรียกว่ามีอิสรภาพการเงินและเวลาด้วยอาชีพนี้ได้เลยนะครับดีสุดๆเลยและทำได้ทั้งชีวิตเลยนะครับเพราะนั้นใครอยากเรียนติดต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องสุขภาพแหมก็เห็นได้ชัดว่ามีแต่ดาวดีๆมาทับตัวเราโดยเฉพาะดาวศุกร์ เรื่องที่ต้องระวังคือระวังจะ กินเยอะ อุดมสมบูรณ์อ้วนง่าย ไขมันคอเลสเตอรอลเบาหวานถามหา ระวังเรื่องตรงนี้แหละ กับ2ดาวเสาร์ใช่ไหมครับยกกลับมากระดูกฟันเอ็นข้อต่ออะไรเงี้ยระวังปวดเมื่อยระวังเจ็บ ภูมิแพ้เนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้เพราะดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นะแล้วก็ ฝากด้วยนะครับใครอยากให้อาจารย์เกตเทวาไปออกอีเวนต์เรียกลูกค้าพาคุณรวยมากขึ้นเพราะดูตามภาพไปออกบูธอีซูซุก็เรียกว่าวันเดียวรถขายรถได้เป็น10 คันเลยนะครับ หาเงินได้เป็น10 ล้านเพราะนั้นใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับอาจารย์พูดได้ทั้งบนเวทีเห็นไหม เรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงอะไรแล้วเสร็จแล้วก็ ดู1 ต่อ 1ได้หมดครับต้องการแบบไหนติดต่อมานะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับเลขมงคลนำโชคเดือนกันยายนครับก็ให้ไว้แล้วกันนะ6790นะครับก็ขอให้ชาวกรกฎเฮงๆรวยๆกันนะ ใครฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและแน่นอนครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาไม่ได้ดูแค่ดวงอาจารย์ยังมีสีมงคลเลขมงคลให้ด้วยก็ สวัสดีค่ะมาอัปเดตข่าวเปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์แนะนำก็ถูกเลขท้าย2ตัวเบาๆ3ใบในรอบหลายปีเลยเห็นไหมดูกับผมไม่ได้เสียเงินนะดูกับผมหาเงินได้มากกว่าเดิมดูแล้วรวยนั่นเองนะครับต่อมาเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ตามที่อาจารย์บอกอีกก็ได้รางวัลได้เงินอีกเห็นไหมเพราะนั้นใครได้ไปดีทุกคนเปรียบเหมือนเราจะเดินทางกรุงเทพไปเชียงใหม่ถ้าเราขับรถไปมันก็8ชั่วโมงนานใช่ไหมครับหลายชั่วโมงแต่ถ้าบินไปเป็นไงครับชั่วโมงกว่าๆก็เหมือนได้เลขกสีมงคลไปเหมือนทางลัดเหมือนขึ้นเครื่องบินเห็นไหมอยากได้อย่างนี้จองมาได้เลยนะครับหรือไปฟังต่อให้จบก่อนก็ได้จะมีบอกว่าค่าครู ค่าดูดวงเท่าไหร่ หรือดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับและอาจารย์ก็ยังมีภาพรูปดวงชะตาส่วนบุคคลก็ภาพรูปดวงเราเองแหละมีติดตัวติดมือถือเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลก็ได้ทำอย่างไรถึงจะได้ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีก9เลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ @gettewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา